ข่าวนี้ออกมาได้ 4 เดือนเกือบ 5 เดือนแล้วนะครับ ที่ว่า ช่องบูมแมลง 89 เนี่ยเขาได้ ประกาศนะครับ เปิดดำเนินการต่อเนื่องจากบริษัท MVTV กับบริษัท Warner Bros. Discovery จำกัดนะครับ ในตอนนั้น เขาได้ขอซื้อช่องบูม 200 ล้านนะครับ MVTV ร่วมกับบริษัท Warner Bros. Discovery ทุ่ม 200 ล้าน ซื้อช่องบูมเพื่อให้เด็กไทยได้ดูการ์ตูนต่อ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Interesting Story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงช่องบูมแมลง 89 กันนะครับ ข่าวนี้ออกมาได้ 4 เดือนเกือบ 5 เดือนแล้วนะครับ ที่ว่า ช่องบูมแมลง 89 เนี่ยเขาได้ ประกาศนะครับ เปิดดำเนินการต่อเนื่องจากบริษัท MVTV กับบริษัท Warner Bros. Discovery จำกัดนะครับ ในตอนนั้น เขาได้ขอซื้อช่องบูม 200 ล้านนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ 200 ล้านเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้มีการ ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าธุรกิจ ทางช่องบูมกับ บริษัทอะไรต่างๆนานาเนี่ยเป็นยังไง เราก็เลยเข้าไปอ่าน คือตอนนั้นผมก็ทำคลิปออกมาด้วยว่า เฮ้ยช่องบูมจะปิดแล้วนะทุกคนก็ประกาศให้ได้รู้กันในวันที่ 1 กันยายนนี้ แต่ล่าสุดได้ไปอ่านข้อมูลมาทาง ผู้จัดการออนไลน์นะครับ ได้โพสต์เอาไว้ นี่ก็ โพสต์เอาไว้ว่า บริษัท MVTV นะครับ ได้ ทุ่มเงิน 200 ล้าน ซื้อช่องบูม เพื่อเป็นของขวัญเด็กไทย เพื่อให้เด็กไทยได้ดูการ์ตูนต่อนะครับ ในวันนั้นเราก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แต่ตอนแรกเสียใจมากเลยนะ ที่ช่องบูมจะปิดไปนะครับ ตอนหลังก็เริ่มดีใจว่าเฮ้ยช่องบูมจะเปิดแล้วหรออะไรแบบนี้นะครับ ธุรกิจของช่องบูมที่สาเหตุที่ปิดเนี่ย สาเหตุที่จะยุติการออกอากาศในวันที่ 1 นั้นเนี่ยคือรายได้ของช่องเนี่ยเขาลดลงมากเลย คืองงว่าทำไมลดลงขนาดนั้นเลยนะครับ คือตอนแรกอะรายได้เขาก็ได้ตามปกติคือ 69 ล้านอะไรประมาณนี้ แต่อยู่ดีๆเนี่ย ยอดก็ลดลงมาเหลือ 45 ล้าน คือเราไปอ่านแล้วเราคือมึนมากคือ เฮ้ยทำไมข้อมูลของช่องบูมนะครับว่าทำไมมันลดลงขนาดนี้ ตอนนั้นเราก็เริ่มใจเสียแล้วว่าเฮ้ย เขาจะได้ไปต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่ทางเว็บ หลายๆเว็บเนี่ยเขาก็ได้เอาข้อมูลไปลงว่ายุติการออกอากาศนู่นนี่นั่นทำไมช่องบูมถึงไม่ไปต่อนู่นนี่นั่น แต่สุดท้าย ขอฝากไว้นะครับว่าช่องบูมแมลง 89 เนี่ยได้อยู่ต่อนะครับ ผมว่าอยู่ต่อได้อีกนานเลยแหละประมาณ 20 ปีหรือ 10 ปีนี่แหละอะไรประมาณนี้นะครับ โดยล่าสุดบริษัท MVTV นะครับได้ออกมา ล่าสุดนี่เมื่อ 4 เดือนที่แล้วนะครับอันนี้ผมได้เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่า มีข่าว ว่าช่องบูมจะเปิดต่อ โดยร่วมกับบริษัท Warner Brothers Discovery มาทุ่มเงิน 200 ล้าน ซื้อช่องบูม ในตอนนั้น เด็กไทยหลายๆคน ก็เริ่มดีใจกันมาก ช่องบูมได้โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 ก่อนวันที่ 1 ที่ช่องบูมจะปิด แต่อยู่ดีๆช่องบูมก็ได้ดำเนินการต่อ ตอนนั้นคือดีใจกันมาก ช่องบูมนะครับ มีการ์ตูนหลักๆนะครับตอนนี้ เริ่มที่จะมีการ์ตูนหลักๆเข้ามาแล้วนะครับ คือจริงๆอ่ะคือการ์ตูนหลักๆเนี่ยคืออยากจะให้เข้าฉายเยอะกว่านี้นะครับก็คือ ตอนนี้คืออยากดู คือตอนนี้มันก็มีอยู่แล้วก็คือ We Bare Bear We Baby Bear มี Scooby Doo มีScooby Doo อะไรคู อะไร High Cool Scooby Doo มี Scooby Doo กับบริษัทป่วนผีไม่จำกัด มี Teen Titans Go มี The Powerpuff Girl มี Tom and Jerry ในนิวยอร์ก มี The Show Tom and Jerry อะไรประมาณนี้นะครับมีเยอะเลยนะครับแต่ที่อยากดูมากที่สุดก็คือ The Garfield Show ช่องบูมเนี่ยผมว่าเอา The Garfield Show มาฉายนี่ก็ดีอยู่แล้วนะแต่ทำไมดันลบออกไปก็ไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ทราบสาเหตุ ก็นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตนะครับที่ออกมาล่าสุดจริงๆออกมาเมื่อ4 เดือนที่แล้วผมก็ไม่ได้ตามเลยก็เพิ่งจะมาตามนะครับว่า ช่องบูมเป็นยังไงบ้างทำไมถึงไม่ปิดเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้รู้นะครับว่า ช่องบูมก็มีบริษัท MVTV ถึงว่านะครับบูมคือบูม TH นะครับ ที่เป็นแอปของช่องบูมเขาเนี่ย ทำไมผมก็ไปเห็นอยู่เอ๊ะทำไมมันอยู่ในคู่กับแอป MVTV ผมก็อ๋อคือเขาก็ได้ร่วมมือ กับบริษัท Warner Brothers Discovery เพื่อซื้อช่องบูมนะครับ200 ล้านบาท อุ้ยเยอะมากเลยนะครับ คือช่องบูมเป็นอะไรที่อยู่คู่เด็กไทยมานาน คือผมเนี่ยโตมากับช่องบูมนะครับ ผมโตมากับช่องบูม แล้ว คือตอนนั้นเนี่ยก็ได้คุยปรึกษากับเพื่อนว่า เนี่ยทำไมช่องบูมถึงจะปิดนู่นนี่นั่น เพื่อนก็เลยได้บอกมาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องธุรกิจอะไรหรือเปล่า เราก็เลยไปหาธุรกิจมา คือตอนนั้นธุรกิจช่องบูมนี่คือ จะไปต่อไม่ไหวนะครับ คือรายได้มันลดลง นะครับ คือผมก็ไม่เก่งทางด้านธุรกิจนะ ก็นี่นะครับ ช่องบูมได้ไปต่อก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ Interesting Story กันไว้ด้วยนะครับ คลิปจัดอันดับก็ยังมีครับ แล้วก็คลิปเล่นเกมต่างๆ ก็ยังมีครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับที่ไม่ลงคลิปเลย เพราะว่าบางที จัดอันดับนี่บางทีคอนเทนต์บางทีมันก็นึกไม่ออกนะครับ บางทีก็อาจจะมีแนวๆอื่นลงบ้าง ก็อาจจะเป็นเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา อาจจะเล่นเกมด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชม และรับฟังนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป อาจจะมีพูดติดๆขัดๆบ้าง ขออภัยนะครับ มาณที่นี้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ